คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และประกาศพระปริตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและบรมวงศานุวงศ์ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พระวชิรจริยาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอรัญ วาริชา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดชัยบาดาล เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และประกาศพระปริตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และบรมวงศานุวงศ์ในการขับเคลื่อนธรรมนาวาวัง และร่วมฟังการบรรยายธรรมในการเผยแพร่พระรัตนตรัย โดยใช้หลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวังสู่หัวใจประชาชน จากพระมหาอุกฤษ ป.ปภัสโร ป.ธ.เจ็ด ดอกเตอร์เจ้าอาวาสวัดทุ่งหนองอ้อ จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีพระครูวิธานธรรมวิสุทธิ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี พระครูวรธรรมานุกิจเจ้าคณะตำบลป่าตาลเจ้าอาวาสวัดเมืองใหม่ พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ตุลาการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมในพิธี ในการนี้พันเอกบุญสิทธิ์ศรีพงศ์ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับเก้าหัวหน้างานพระราชกุศลประจำพระตำหนัก อาร์ ซี วี เค เอช คิว พระที่นั่งอัมพรสถานร่วมพิธีในครั้งนี้ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งครั้งที่หกจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดกันทลีพนาราม ตำบลบ้านกล้วย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป จึงขอเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมพิธีพร้อมสวมใส่เสื้อสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกัน ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
ที่เรียบร้อยแล้วพระสงฆ์ท่านนั้น
ฉะนั้นหลักธรรมพระราชทาน
ตุ